การนำเสนอผลงาน Best practices เรื่องกิจกรรมสร้างสุข สนุกกับนิทาน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย โดยนางสาวหยาดอรุณ กองเกิด ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ความสำคัญของผลงาน กิจกรรมสร้างสุข สนุกกับนิทาน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย ความสำคัญและผลงานของนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะ คุณครูก็ได้มองเห็นว่าเด็กปฐมวัยในช่วงวัยนี้นะคะ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตมากที่สุด และเป็นวัยที่เราจะต้องควรส่งเสริมและก็ปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม และก็มีประโยชน์ให้กับเขาค่ะ ซึ่งจะเป็นรากฐานอันสำคัญในอนาคตของเขาเลยนะคะ การอ่านก็เป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆค่ะ เมื่อเด็กมีโอกาสได้อ่านหนังสือที่ดีๆ เด็กๆก็จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเอง และก็จะมีประสบการณ์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นค่ะ การนำหนังสือนิทานที่มีเนื้อหาและภาพประกอบที่น่าสนใจ ก็เพราะว่าเด็กมักจะสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับภาพในหนังสือนิทาน ซึ่งจะทำให้เด็กเกิดความสนใจและก็สนุกสนานในการฟังหรือการอ่านหนังสือนิทานค่ะ คุณครูก็เลยเห็นว่าถ้าเรานำหนังสือนิทานมาจัดเป็นกิจกรรม ก็จะเกิดความสนุกให้กับเด็กๆ คุณครูก็เลยได้จัดกิจกรรมขึ้นมาคือสร้างสุขสนุกกับนิทาน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัยค่ะ ก็เพราะว่าเนื่องจากเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งมีนิสัยรักการอ่านที่น้อยมากๆเลยค่ะ เมื่อเราจัดกิจกรรมแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีนิสัยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้น ก็ซึ่งเกิดจากการที่คุณครูได้มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนของอนุบาลหนึ่งนะคะ ก็จะมีการคัดเลือกหนังสือที่ตรงกับหน่วยการเรียนรู้นะคะ สับเปลี่ยนกันไปแต่ละหน่วยนะคะ วนกันไปแต่ละสัปดาห์ค่ะ แล้วก็คุณครูก็ได้มีการเล่านิทานให้เด็กฟังวันละหนึ่งเรื่องนะคะ และเด็กๆก็มีกิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน โดยคุณครูก็มีส่วนร่วมกับเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆได้อ่านหนังสือนิทานร่วมกับคุณครูค่ะ และเด็กๆก็ยังได้ไปทำในกิจกรรมตอนเวลาว่างๆ เด็กๆก็จะสามารถอ่านหนังสือตามความชอบหรือตามความสนใจของเด็กได้เลยค่ะ และคุณครูก็ยังได้บูรณาการหนังสือนิทานเข้ากับหน่วยการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้จากการได้ลงมือการกระทำนะคะ อย่างเช่นได้แสดงละครเป็นต้นค่ะ โดยจัดให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีเจตคติที่ดีต่อการอ่าน และพัฒนาอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่องค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง กระบวนการผลิตผลงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานของเราจะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ขั้นตอนที่สองคือออกแบบกิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทาน ขั้นตอนที่สาม สร้างแบบสังเกตพฤติกรรมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย และขั้นตอนที่สี่ เก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน โดยเราจะเริ่มศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อให้สามารถออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวทางของหลักสูตร ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาเด็กอย่างเหมาะสม สอง ศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับการใช้นิทานให้เกิดประโยชน์กับเด็กปฐมวัย โดยแนวคิดที่เลือกนำมาใช้มีดังนี้ครูควรเลือกนิทานที่เหมาะสมกับช่วงวัย และความสนใจของเด็กปฐมวัย เพราะเด็กในวัยนี้มีจินตนาการสร้างสรรค์ อยากรู้ อยากเห็นสิ่งรอบตัวเกี่ยวกับธรรมชาติ ควรเป็นนิทานที่เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ส่งเสริมจินตนาการ และอิงความจริงอยู่บ้าง เนื้อเรื่องสนุกสนานน่าติดตาม มีภาพประกอบที่มีสีสันสดใสสวยงาม มีตัวอักษรบรรยายเนื้อเรื่องไม่มากเกินไป และมีขนาดใหญ่พอสมควร ภาษาง่ายๆที่เด็กสามารถอ่านตามได้ หรือจะเป็นวิธีจัดกิจกรรมของนิทาน อาจมีการเล่าที่แตกต่างกันได้ เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจ ติดตามฟังเนื้อเรื่องจนจบ ในบางเรื่องอาจเป็นการเล่าปากเปล่า บอกเล่าเรื่องราวด้วยการเน้นเสียง และท่าทางที่น่าสนใจ หรือในบางเรื่องอาจเป็นการเล่าแบบการใช้อุปกรณ์ เช่น หุ่นมือ หุ่นนิ้ว ตุ๊กตา หรืออุปกรณ์รอบตัวที่มีอยู่ มาช่วยเสริมเรื่องราวให้นิทานมีความสนุกสนานและน่าสนใจค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะมาออกแบบกิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทานเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย โดยมีแนวทางในการจัดกิจกรรมดังนี้ ครูจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในห้องเรียนอนุบาลหนึ่ง ให้มีมุมหนังสือที่เอื้อต่อการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่าน โดยมีการคัดเลือกหนังสือนิทานที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ นำมาจัดวางในชั้นวางหนังสือของมุมหนังสือ โดยมีการหมุนเวียนกันไปในแต่ละสัปดาห์ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ครูอ่านหนังสือให้เด็กฟังทุกวัน โดยคุณครูจะเลือกหนังสือนิทานที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้มาอ่านให้เด็กๆฟัง เพื่อให้เด็กเกิดความสนใจในเรื่องราวจากหนังสือนิทานมากขึ้นค่ะ กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน โดยกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะรวมทั้งตัวคุณครูและก็ตัวเด็กๆนะคะ เลือกหยิบหนังสือมาอ่านตามความสนใจ เป็นเวลาสั้นๆ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะจัดเป็นประจำทุกๆวันค่ะ กิจกรรมต่อไปคุณครูก็จะจัดเวลาให้เด็กเลือกอ่านหนังสือนิทานอย่างอิสระ เป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกอ่านตามความสนใจเลยค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ครูก็จะจัดกิจกรรมต่อเนื่องจากหนังสือนิทาน โดยนำมาบูรณาการกับหน่วยการเรียนรู้ของเด็กอนุบาลหนึ่ง เพื่อให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้จากการลงมือกระทำ เช่น ร่วมกันแสดงละครจากนิทานที่เด็กในห้องอนุบาลหนึ่ง มีความสนใจและก็ชื่นชอบเป็นต้นค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะมาสร้างแบบสังเกตพฤติกรรม ซึ่งสะท้อนนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย ได้แก่พฤติกรรมการเลือกอ่านหนังสือนิทานในเวลาอิสระ โดยเราจะมีเกณฑ์การประเมินดังนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนแสดงพฤติกรรมการเลือกอ่านหนังสือนิทานในเวลาอิสระก็จะได้ หนึ่ง คะแนน แต่ถ้าเด็กคนไหนไม่แสดงพฤติกรรมเลือกอ่านหนังสือนิทานในเวลาอิสระก็จะได้ ศูนย์ คะแนนนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล ก่อนการจัดกิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทานเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย คุณครูก็จะมีการสังเกตพฤติกรรมนะคะ ซึ่งสะท้อนนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัยในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้สังเกตพฤติกรรมของเด็กอนุบาล หนึ่ง จำนวน สามสิบสอง คน แบ่งการสังเกตพฤติกรรมเป็นรายบุคคล คือ หกถึงเจ็ด คนต่อวันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะได้ดำเนินการทดลองจัดกิจกรรม และให้เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่ได้ออกแบบไว้ เมื่อเด็กๆได้ลงมือปฏิบัติแล้ว คุณครูก็จะมีการประเมินพฤติกรรมของเด็กๆอีกรอบหนึ่งในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการสังเกตพฤติกรรมเด็กอนุบาล หนึ่ง จำนวน สามสิบสอง คน แบ่งการสังเกตเป็นรายบุคคลก็คือ หกถึงเจ็ด คนต่อวันเช่นกันค่ะ และสุดท้ายเลย เราจะมาวิเคราะห์ผลการทดลองและก็รายงานผลการทดลองค่ะ ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าก่อนการทดลองกิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทานนะคะ เด็กอนุบาลหนึ่งจะมีนิสัยรักการอ่านที่น้อยมาก ซึ่งคิดแล้วอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า แต่เมื่อหลังจากที่เราจัดกิจกรรมนะคะ เด็กอนุบาลหนึ่งของเราก็จะมีนิสัยรักการอ่านอยู่ที่ ร้อยละหนึ่งร้อยเลยนะคะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทาน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สามารถส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัยได้จริงๆค่ะ ปัจจัยความสำเร็จ เด็กมีนิสัยรักการอ่านสูงขึ้น เพราะเกิดจากการจัดกิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทาน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย เด็กเกิดความสนใจและก็สนุกกับการเลือกอ่านหนังสือนิทานด้วยตนเองนะคะ ส่วนข้อสอง ได้รับการส่งเสริมสนุกสนานการจัดการศึกษา สถานศึกษามีหนังสือนิทานที่มีคุณภาพ และเพียงพอต่อจำนวนเด็กค่ะ บทเรียนที่ได้รับ หลังจากที่จัดกิจกรรมสร้างสุขสนุกกับนิทาน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย จะเห็นได้ว่าการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านของเด็กอนุบาลหนึ่ง สามารถทำให้เด็กมีนิสัยรักการอ่านได้ จากการสนับสนุนของคุณครู โดยมีการออกแบบกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กเป็นสำคัญ นำมาปรับใช้ให้เด็กเกิดความสนุกและก็มีความสุข และเหมาะสมกับวัยของเขาด้วยค่ะ ทำให้คุณครูไม่ต้องไปบังคับการอ่านหนังสือ แต่เกิดจากความสนใจของเด็กๆที่อยากอ่านหนังสือด้วยตนเองค่ะ การเผยแพร่ มีการเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูในโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ด้วยกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ค่ะ การขยายผลต่อยอดนะคะ เราก็จะนำไปต่อยอดในการดำเนินโครงการเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านต่อไปค่ะ ดิฉันนางสาวหยาดอรุณกองเกิด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ